ครับสวัสดีครับ วันนี้มาจากช่อง ABT โอ้นี่โอ้ย <laughs> ปลาหมออันนี้ตรงนี้ตายแล้วนะครับตายแล้วนะครับวันนี้เรานำเครื่องขอดเกล็ดปลา หมอนะครับหรือปลานิลก็ได้กึ่งอัตโนมัตินะครับมาที่ชุมชนนะครับศูนย์เรียนรู้ตำบล ดงเดือยนะครับอำเภอกงไกรลาศนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าขอดเกล็ดปลาจะเป็นแบบไหนปลานี่ตายแล้วนะครับ นี่โอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่หมู่9นะครับตำบลดงเดือยนะครับอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่ชุมชนนี้นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเครื่อง เกี่ยวกับปลาหมอนะครับวันนี้เราก็เอานวัตกรรม มา ลงในพื้นที่นะครับเป็นเครื่องขอดเกล็ดปลากึ่งอัตโนมัตินะครับก็อยากให้พี่แนะนำตัวหน่อยนะครับว่าวันนี้ ศูนย์การเรียนรู้ของพี่เนี่ยเป็นศูนย์อะไรแล้วพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตินันท์อภวรรณนะครับ เป็น ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงปลาหมอดงเดือยนะครับ อันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณอาจารย์เนาะที่นำนวัตกรรมนะครับเข้ามาช่วยนะครับให้ทางกลุ่มเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับได้มีกิจกรรมที่ นำเครื่องจักรตรงเนี้ยนะครับมาแปรรูป
หลังจากตัวนี้เป็น มาแปรรูปใช่ไหมครับ
มาช่วยในการขอดเกล็ด
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือปลา
อันนี้คือปลาหมอนะครับซึ่ง
หมอ ที่
ก่อนหน้านี้นะครับเราใช้มือขอดอาจารย์
เป็นยังไงครับ แสดงว่าก่อนหน้านี้ กับวันนี้ที่เครื่องขอดเกล็ดปลาเนี่ยก่อนนี้ใช้วิธีการคือ
เมื่อก่อนใช้มือขอด
มือขอด
ใช้ช้อนด้ามช้อน
ใช้ช้อนด้ามช้อน
นะครับ ทีนี้มันใช้เวลา
ด้ามช้อนคือต่อคนต่อหนึ่งช้อนเลยอ๋อใช้เวลามากไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ใช้เวลานานครับอาจารย์ถ้าปลา20 โลเนี่ยเราขอด ประมาณ3 ชั่วโมงนะ
ทอละ20 โลขอด3 ชั่วโมง
ใช่มันนานอ่ะ แต่อันเนี้ย คือ20 กิโลคือ3 คนนะ3 คนได้20
ครับ
โล
ครับ
3 ชั่วโมง
ฮะ
มันช้าไม่ทันแดด
ครับ
นะครับ วันนี้ก็เลย
แล้วได้เครื่องตัวนี้มาแน่นอน
ดีใจที่ อาจารย์นำนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาช่วยในการขอดเกล็ด
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ขอดเกล็ดอย่างเดียวเนาะพอขอดเกล็ดเสร็จแล้วมันต้องไป แล่อีก
ครับ
มันก็จะเสียเวลาไปตรงนั้นทีนี้พอเราได้เครื่องตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย
โอเคครับ
นะครับเราก็เอาคนที่มาขอดเนี่ยแค่เก็บงานนิดหน่อยแล้วก็ จัดการแล่ได้เลยก็จะไวขึ้น
โอเคครับได้แล้วเครื่องนี้ที่บอกเปรียบเทียบกับคนนะครับใช้ได้กี่กิโลครับ
เครื่องนี้นะครับใช้ 15-20 กิโลนะครับใช้เวลาแค่5 นาทีเองอาจารย์
แค่5 นาทีเองมันไวกว่ามากเปรียบเทียบแน่นอน
ใช่ โอ้ไวครับผม
เพราะฉะนั้นว่าเครื่องนวัตกรรมตัวนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับชุมชนมาก
ใช่ครับใช่
โอเคครับงั้นโอเคแล้วในอนาคตเนี่ยทั้งกลุ่มอยากได้อะไรเพิ่มเติม ต่อยอด
ในการแปรรูปนะครับส่วนที่เหลือก็จะคือเกล็ด
ครับ ครับ
นะครับกับหัว
ครับ
ทีเนี้ยเรา ได้เรียกสมาชิก มาปรึกษากันนะครับว่า
ครับ
เราจะเอานำเอาหัวเนี่ยกับเกล็ดเนี่ยนะครับมาทำในรูปแบบปลาป่น
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง เอาปลาป่นตรงนี้ที่ได้จากหัวปลาเนี่ยหรือ บางครั้งเนี่ยเราได้ปลาจากชุมชนเนี่ยคือปลาสร้อยปลา
ครับ
เล็กๆเนี่ย
ครับ
นะครับเอามาผสม
ครับ
แล้วมาทำปลาป่น
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปทำเป็นอาหารมาเลี้ยงปลาหมอต่ออีก
ครับ ครับ
นะครับมันก็จะเป็นของที่เราไม่ต้องทิ้งเลย
ครับ
ครับ
งั้นแสดงว่าวันนี้เนี่ยเครื่องขอดเกล็ดปลากึ่งว่าที่ทางเรา นำนวัตกรรมตัวนี้มาให้เนี่ยก็สามารถช่วยชุมชนได้โดยที่ว่าจากเมื่อก่อนก็คือใช้แรงงานคน
ครับผม ครับ
ซึ่ง
หนึ่งคน
หนึ่งคนกี่กิโลครับ
หนึ่งคน5 กิโลเนี่ยฟาดไปกิโลชั่วโมงครึ่งอาจารย์ใช่
หนึ่งคน5กิโล ต่อวันเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเพราะ1วันคนได้กี่กิโลครับ
ไม่เกิน30
1วันไม่เกิน30
ใช่
แต่เครื่องตัวนี้แค่5นาทีได้ 15-20 กิโลถือว่าเป็นประโยชน์มาก
5 นาที ใช่ใช่ ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณนะครับก็หวังว่านวัตกรรมตัวนี้จะอยู่คู่ชุมชนแล้วเพิ่มรายได้กับชุมชนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้เอี่ยมมากเลยอะ
ดีก็ใช่กอดมืออีก
โอ้